สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับอัดนะครับแล้วก็นะครับบริษัทเวิร์คาร์ดอินโนเวชันหรือ WCI วันนี้ผมกับคู่หูมาัศจารย์ของเรามาที่สวนอะไรยังไงแบบไหนที่ไหนเดี๋ยวเรามาเจอกับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงเลยกเกษตรกรที่ทําทุเรียนกันมันหลายปีแล้วแล้วผลผลิตเป็นแบบไหนยังไงเพื่อเจอคู่หูมหัศจรรย มาพบกับเขาได้เลยครับคุณพี่ครับสวัสดีครับตะตะทั้งสองท่านครับคุณพี่แนะนําตัวนิดนึงครับคุณพี่ผมวิชาชมชื่นพี่วิชาสมชื่นกับพี่พี่ยานะครับทั้งสองท่นานเป็นเจ้าของส่วนนี้ส่วนนี้อยู่ในพื้นที่อำเภออะไรจังหวัดอะไรครับอำเภอเขาคีจกูดอำเภอเขาคีจกูดจังหวัดจันทบุรีค่ตำบลอะไรครับตำบลตำบลพวงค่ะตำบลพวงพวงพวงอโอเค สวนนี้เป็นสวนทุเรียนนะ่างที่เห็นค่ะสวนนี้ของพี่มีประมาณกี่ต้นครับทุเรียนทั้งหมดก็ประมาณ300ร้อทั้งหมดประมาณ3า0รอต้นสามร้อต้นพี่ทําสวนนี้พี่ทําทุเรียนนี้มากี่ปีแล้วเราเริ่มทําก็ประมาณปีาณ20ปีแล้วประมาณ2ี่สิบประมาณ2ี่สิปีแล้วทํามาตลอด20ปีท่ามงท่ามงไหมท่ามงมาตลอดเลย2ี่ปีนะ ส่วนนี้แล้วพี่พบอกว่าพ,พี่วิชาบอกว่าไม่ได้มีแต่ส่วนนี้มีอีกส่วนหนึ่งที่ทางตรงนู้นสวนอีกส่วนหนึ่งส่วนนั้นมีกี่ต้นพี่ประมาณต้นนั้นก็ประมาณที่มีลูกประมาณสองร้อยห้าสิบที่มีลูกประมาณสองร้อยห้าสิบต้นนั่นหมายถึงว่ามันมีพวกที่ไม่มีลูกด้วยเยอะไหม e พี่เยอะไหมประมาณห้าสิบต้นพี่จะขยับหนีผมไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องกลัวผมผมเชื่องแล้วผมเชื่องแล้วผมเชื่องแล้วโอเคทีนี้มาเข้าประเด็นอยู่ที่ว่าพี่ ทั้งสองได้ใช้ไอ้คู่หูพัิษัทคู่นี้เมื่อไหร่ยังไงใช้มาเมื่อไหร่ครับได้ใช้เมื่อไหรเริ่มตั้งแต่ออกดอกเริ่มเริ่มออกดอกหมายหมายถึงว่าเพิ่งเริ่มใช้ปีนี้รอบนี้เพิ่งเริ่มใช้แล้วทําไมถึงได้ได้ใช้ไอ้คู่นี้ทํายังไงเป็นยังไงถึงทําให้ถึงได้ใช้ก็น้องเขาแนะนํามีน้องเขาแนะนาอ่ามีน้องเขาแนะนําให้ใช้ แล้วกล้าใช้เลยไหมตอนแรกก็ยังไม่ค่อยกลา้าตอนแรกย <ST AR> <ๆ>ังไม่ค่อยกล้าเป็นไงมันเป็นยังไงเขาบอกว่าไงถึงยังถึงแบบยังก็มันคือ,ค,อคือเราใช้ที่เราใช้อยู่มันก็ก,ก็โอเคอยู่ค่ะแล้วเราก็เหมือนว่ามันเราไม่เคยไม่เคยเห็นผลิตภัณฑ์นี้อ,อ๋อ<ๆ>แล้วไอทีเคยเคยใช้ของเดิมของตัวเองก็เอ๊ะก็โอเคอยู่อ๋อโอเคอยู่ก็เลยแล้วนจาดีเปล่าอะไรเงี้ยเออไม่รู้จะดีหรือเปล่าแล้วยังไงถึงตัดตัดใจลองใช้ทําไมเพราะยังไง เขาบอกว่ามันมันใช้แล้วมันมันมันจะดอกดกดอกดกดีอะไรเงี้ยจะออกเร็วอะไรเงี้ยแล้วก็เลยจะออกเร็วแล้วก็ดอกดกดีผลไดเพิ่มอะไรเงี้ยอแล้วก็เลยลองดูลองตอนนั้นลองกี่ชุดลองกี่ชุดลองทีแรกเลยสาม สามชุดค่ะแต่ก็แบ่งฉีดสองแปลงอ๋อแบ่งฉีดสองแปลงคือใช้สักส่วนหนึ่งเพื่อที่จะได้ดูว่ามันเป็นยังไงแล้วเป็นไงหลังจากใช้ได้เห็นแบบหลังจากใช้ไปพ่นไปกี่ครั้งแล้วถึงเห็นการเปลี่ยนแปลงหรือยังไงแบบไหนก็ใช้ครั้งครั้งฉีดไปครั้งแรกเลยก็เห็นแล้วค่ะฉีดไปครั้งแรกก็เห็นแล้วค่ะเห็นที่ว่าคือเห็นอะไรครับเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงดอกเขาก็มาแบบยาวเร็วมากแล้วก็ดอกเขายาวเร็วมาก สมบูรณ์ค่ะดอกสมบูรณ์มากเลยเพราะพี่ฉีดตอนที่เขาออกดอกออกดอกแล้วเหรอหรือว่าไงครั้งแรกเลยช่วงนั้นเริ่มเริ่มมาค่ะเริ่มเริ่มออกดอกเลยเริ่มเริ่มจะออกก็เออเผื่อว่าเขาบอกจะสวยดอกจะยาวใช่ไหมลองฉีดดูแล้วเห็นปุ๊บก็ดอกคือเห็นเลยใช่ค่ะยาวออกมาเป็นแบบเขียวแล้วสมบูรณ์มากเลยค่ะนานไหมหลังจากฉีดไปะนานไม่นานค่ะไม่นาน วันสองวันก็คือสองวันก็เห็นแล้วออกดอกชัดเจนคือมันดีกว่าปกติที่เราเคยเห็นใช่ไหมพี่ใช่ค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะคู่นี้แหละใช่ค่ะแล้วทำไงใช้อยู่คู่นี้ที่ที่ลองว่ามันยาวอ่ะใช้คู่นี้คู่เดียวอืมแล้วพอเห็นอย่างนั้นปุ๊บก็เฮ้ยน่าจะดีอย่างนั้นใช้ต่อดีกว่าใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหมอ๋อก็เลยใช้มาตลอดใช้ตลอดเลยใช้มาตลอดการใช้ของพี่พี่ใช้ขนาดไหนยังไงครับคือส่วนผสม ผมก็พันลิตรก็เนี่ยหนึ่งชุดหนึ่งชุดเนี่ยต่อน้ํำพันลิตรพันลิตรค่ะแล้วพันลิตรพี่ฉีดได้เยอะไหมพันลิตรฉีดได้เยอะไหมมันส่วนนี้ของพี่ประมาณประมาณเท่าไหร่นะคิดสร้างหนึ่งสามสี่พันลิตรสี่พันลิตรสี่พันลิตรประมาณสี่ถังก็คือชุดอ่าครั้งหนึ่งส่วนนี้ก็คือประมาณสักอ่าสี่ชุดอ่าสี่ชุดทีนี้สี่ชุดปุ๊บแล้วพี่ฉีดไปทั้งหมดกี่รอบจําได้ไหม ในหัว่าทั้งหมดเลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยในสวนนี้สวนนี้ยกี่รอบหรือกี่วันครั้งก็ได้เอากี่วันครั้งประมาณสิบวันครั้งแหละสิบวันครั้งใช้ตลอดแปลงนี้ใช้มาตลอดใช้มาตลอดเลยตั้งแต่ช่วงเดือนไหนออกดอกเนี่ยช่วงเดือนไหนพฤศจิกาพฤศจิกานั่นคือประมาณสักหกเดือนแล้วที่ใช้มาใช้มาตลอดช่วงนี้ก็คือเก็บแล้วเห็นพี่ว่าสวนนี้ของพี่ไม่ได้ลาศานไม่ได้ลาดค่ะไม่ได้ลาดไม่ได้ลาดสารด้วย ออกตามธรรมชาติเอาคือปล่อยอคือออกมาเลยเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วเห็นว่ามันเป็นยังไงมันม,มันออกพร้อมกับคนราสารเหรอหรือว่ายัางไงหรือมันออกตามฤดูหรือ,อยังไงพี่บอกมาเบมพราพบผมก็ไม่รู้มันออกตามฤมดูเพราะเราใช้ตั้งแต่มัน เริ่มออกดอกอ๋อก็ออกมาตามดูดูแต่สิ่งที่พี่เห็นดอกที่พี่เห็นเป็นยังไงบ้างมันสมบูรณ์ดอกดอกสมบูรณ์สมบูรณ์ดอกยาวยาวมากแล้วเขียวเพราะว่าคราวที่แล้วเราไปสวนข้างล่างกันถูกไหมสวนตรงนู้นแล้วที่ผมเห็นที่เก็บโอ้โหเดี๋ยวได้เห็นภาพที่มันพี่เก็บไว้เป็นพวงบางทีพวงหนึ่งสี่ลูกห้าลูกหกลูกมีถึงสิบลูกมีถึงสิบลูกด้วยบางกิ่งก็สิบลูกสิบเอ็ดลูกจริงๆริงเน่ทีนี้ ทำ,ทำไมพี่ก้าวไวล่ะคนอื่นเขาเนี่ยเขาเอาเหลือสี่ลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกอะ่ะอยากจะลองดู่ะเห็นมันแล้วผมเสียดายมากมนี่มาไม่ทันนะครับ <c oughs> นี่มาไม่ทันเนี่ยมานี่ที่มานี่จะดูมาดูปรากฏว่าพี่เขาตัดแล้ว <c oughs> ตัดแล้วเห็นบอกส่วนนี้ก็มีด้วยก็โดนตัดแล้วเหมือนกันเนี่ยผมเสียดายมากแต่เราเรามีอยู่แล้วที่เก็บภาพเป็นตอนตอนที่เขายังไม่เสร็จแต่นี้พี่ก็เเ,เก็บไว้เหมือนเดิมไม่มีแต่งไม่มีเอาออกจะแต่งรอบเดียวแต่งรอบเดียว และไอ้ที่เอาไว้ก็ยังเห็นอยู่ก็เอาไว้แบบกิ่งหนึ่งสิบลูกสิบเอ็ดูกก็เอาไว้เหมือนเดิมแล้วเป็นไงลูกมันโตเท่ากันมันโตมันกระป๊อตกระแป๊ดไหมยังไงไหมมันก็ไปไซเบอร์เบอร์กล่องเบอร์กล่องหมดเลยได้หมดได้หมดค่ะสิบลูกก็จะหลุดมาสักลูกอ๋อนั่นจะไปเบอร์กล่องหมดนี่นี่เนี่ยตรงนี้ผมอยากให้คือหลายๆคนไม่กล้าที่จะเอาไว้เพราะกลัวแบบกลัวลูกมันจะไม่สมบูรณ์ใช่ไหมกลัวลูกมันจะไม่สมบูรณ์ว่าถ้าเอาไว้เยอะ ใช่ไหมถ้าเอาไว้เยอะแล้วลูกเดี๋ยวอะไรเลี้ยงไม่พอใช่ไหมค่ะออแต่ว่าพี่ใช้ไอ้คู่นี้แล้วพี่ไม่กลัวว่าพี่มั่นใจไหมว่าไอ้ไอ้คู่นี้คู่หูอั้าคู่นี้ช่วยทําให้ไอ้ลูกของพี่ได้เป็นอย่างนั้นได้ใช่ใช่ค่ะอือแน่นอนมั่นใจมั่นใจแน่นอนแล้วที่สําคัญตอนนี้ก็คือสวนนี้ยพี่ปีที่แล้วเนี่ยพี่ยังไม่ได้ใช้ถูกไหมที่เก็บไปใช่ค่ะสวนนี้ทั้งสวนปีที่แล้วพี่ได้อะไร เก็บไปได้ทั้งหมดกี่ตันปีแล้วมันยี่สิบประมาณยี่สิบตันนะแต่ปีนี้หลังจากไอ้ใช้ไอ้คู่หูแสตชคู่นี้ตั้งแต่ดอกเล็กๆเลยนะครับแล้วใช้มาตลอดประมาณสิบวันครั้งใช้มาตลอดปรากฏเป็นยังไงบ้างครับพี่ตอนนี้เก็บไปแล้วไอ้ที่เก็บไปแล้วขายไปแล้วเป็นยังไงก็ยี่สิบตันไปแล้วน่าจะไอ้ที่เก็บไปแล้วเนี่ยขายไปแล้วเนี่ยประมาณน่าจะประมาณยี่สิบละค่ะเท่ากับปีที่แล้วละค่ะแต่ยังนี่ยังยังเหลืออยู่ยังเก็บอยู่ประมาณ ที่เหลือๆอยู่เนี่ยพี่ประมาณก็ประมาณสามส่วนก็ตัดไปแล้วสองส่วนหลืออีกประมาณส่วนก็เท่ากับว่าเ <3 S 2> ลยพี่กัดเขาๆก็เหลือน่าจะมาณอีกสักสิบตันสิบ <10 S 2> ตันเป็นสามสิบตันแน่ๆโดยประมาณโดยประมาณนี้เลยสามสิบตันก็มากกว่ามากกว่าเดิม,มสิบตันเลยค่ะหัสิบตันแล้วพี่โลเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดสิบแปลงนี้เจ็ดสิบค่ะเจ็ดสิบมากกว่าเดิมสิบตันสิบตันสิบตันตันหนึ่งพันกิโลสิบตันหนึ่งหมื่นกิโลเจ็ดสิบ ตัเจ็ดเจ็ดแสนเจ็ดแสนมากกว่าเดิมเจ็ดแสน <c oughs> ได้ผลผลิตมากกว่าเดิมเนี่ยประมาณประมาณก็คือของเดิมยี่สิบปีนี้มาได้สามสิบตันโดยประมาณมาตรงจุดนี้เลยพี่คําว่าได้ผลผลิตมากขึ้นกว่าเดิมแต่ต้นทุนพี่เป็นยังไงต้นทุนเนี่ยพอมาใช้ไอ้คู่นี้แล้วเป็นไงพี่ลองบอกหน่อยน้อยแบบน้อยกว่า,าปีที่แล้วน้อยกว่าปีที่แล้วล,ลดลงมาเยอะลดลงมาเยอะมันพี่พี่พี่ คข้าๆได้ไหมว่ามันลดส่วนไหนยังไงไปแบบไหนบ้างมีลดอะไรลงไปบ้างก็พวกฮอร์โมนอะไรกฮอร์โมนนะฮอร์โมนต่างๆที่เคยให้เนี่ยไม่ให้เลยใช้คู่นี้ค่คู่นี้คู่เดียวเลยแทนค่ะแล้วก็ใส่ข้ามแมลงข้ามแมลงก็มีมีใช้บ้างถูกไหมตามยาลาอะไรเงี้ยยาลาตามปกติเขาแล้วปุ๋ยดิน่ะพี่ปุ๋ยดินก็ใช้ปกติใช้ปกติไม่ได้ลดมันลดลดมาหน่อยนะลดมาหน่อยนึงก็ลด ลดปุ๋ยเม็ดด้วยไม่ใช่ว่าใช้ปุ๋ยเม็ดเท่าเดิมก็ลดปุ๋ยเม็ดลงมาด้วยสภาพต้นก็สมดุลฮอร์โมนฮอร์โมนยังแต่หลายคนนะครับพอมาคำนวณเมื่อกี้บอกว่าฉีดพ่นทีหนึ่ง4,000ลิตรเท่ากับ4ชุด10วันฉีดครั้ง6เดือนนี้ประมาณสักน่าจะ10กว่าครั้งอะเอนอะน่าจะเกือบเ,เกือบ20บอก็บางคนมาคำนวณโอ้โหเฮ้ยมันมันแพงหรือเปล่ามันอะไรพี่ตอบชัดเจนครับ ไอ้คู่นี้พอพี่มาใช้คู่นี้พี่คิดมันมันแพงไหมมันก็ปกติปกติแต่ว่าเราลดตัวอื่นลงไปเออปกติแต่เราลดตัวอื่นค่ะเราได้ลดตัวอื่นค่ะเพื่อที่จะมาใช้ไอ้คู่นี้ค่ะึ่งไม่ต้องใช้ห้ยงนอย่างเขานี่ขนาดที่ใช้ปีแรกพี่มั่นใจเลยเหรอว่าไอ้คู่นี้มันช่วยได้ค่ะมั่นใจนี่ขนาดปีแรกเลยครับ แล้วปีหน้ายังใช้ไหมจะใช้ไหมใช้ใช้ค่ะเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวตัดเสร็จก็ฉีดลงดินแล้วค่ะฉีดตัดเสร็จฉีดลงดินที่ฉีดลงดินเพื่อปรับสภาพปรับสภาพดินช่วยรากช่วยรากอ่านี่นี่เป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับบางคนเขาตัดเสร็จแต่ผมเห็นว่าหลายหลายต้นของพี่บางสวนตัดแล้วส่วนใหญ่จะโสมค่ะแล้วของพี่เป็นไงครับไอที่ตัดแล้วเป็นไงบ้างเอ้ยเนี่ยค่ะยังตูรัด เตรียมรัดเลยเตรียมรัดใบอ่อนแล้วอ่ะบางต้นรัดไปแล้วรัดไปแล้วบางต้นก็รัดแล้วรัดรอเลยรัดรอเลยก็คือตอนนี้ก็คือแบบพูดง่ายๆมันก็คือมันก็ไม่ได้ไม่ได้โซมมันไม่ได้โซมมันไม่ได้โซมมันมีรัดใบอ่อนด้วยซ้ําไม่โซมไม่พอแถมยังรัดใบอ่อนเตรียมออกเตรียมไปได้ต่อเลยนี่นี่พี่คือสคัญนะครับบางคนยิ่งพี่เขาไม่ได้สักไม่ได้เขาเรียกไม่ได้ไม่ได้ลาดสารด้วยไม่ได้ลาดสารพยายามหลีกเลี่ยงกัน ใช้เคมีนี่มันแรงๆเกินไปใช่ไหมค่ะแปลงนี้เห็นว่าแปลงนูน้นแปลงที่ผมไปดูที่เราไปดูกันคราวที่แล้วที่ไว้กิ่งหนึ่งสิบลูกสิบเอ็ดลูกเป็นไงครับแปลงนูน้นผ,ผลผลิตเป็นไงพี่ก็ดีกว่าปีแล้วแต่ไม่มากดีกว่าปีที่แล้วแต่ไม่มากด,ดีกว่าปีที่แล้วแต่ไม่มากเออคือนะคือได้ผลผล,ผลิตมากกว่าหน่อยนึงอะแต่ไม่มากเท่าแปลงนี้ แต่เห็นพี่บอกว่าไอ้แปลงนั้นน่ะมันมีสองส่วนใช่ใช่ไหมมันมีสองส่วนมีบนกับล่างปีที่แล้วที่ก่อนใช้ไอ้คู่นี้แปลงล่างนี่ออกเยอะใช่ถูงไหมคอะพื้นที่พอๆกันไหมพี่สองแปลงเนี่ยพอกันพอๆกันแปลงล่างออกเยอะส่วนแปลงบนก็ออกเยอะกว่าหน่อยนึงแต่รวมแล้วสองแปลงนั้นอันนั้นน่ะเท่าไหร่ครับได้กี่ประมาณกี่ตัน ตอนนี้มัน30ตันแล้วสามสิบอัพส่วนของปีที่แล้วนะก่อนใช้คู่นี้นะก่อนใช้คู่นี้ก็ประมาณ30 2สองแปลงออกเยอะใกล้เคียงกันแต่ปีนี้พี่บอกว่าไอ้แปลงนู้นอะไอ้ที่มีบนกับล่างเนี่ยพี่บอกว่าแปลงล่างเป็นยังไงครับแปลงล่างได้ไม่เท่าเดิมแปลงรากแปลงล่างเนี่ยได้ไม่เท่าเดิมใช่คือได้น้อยลงน้อยลงมีไม่ออกเยอะมากใช่ส่วนแปลงบนเนี่ย ออกไอแปลงบนกน็คือแปลงที่ผมไปดูแหละที่มันมีสิบลูกสิบเอาูกตกกิ่นนะไอแปลงเนี้ยออกผลผลิตได้มากจนหมายถึงว่าที่พี่บอกว่าปีนี้ก็เลยได้ใกล้เคียงเดิมเ,เออประมาณมากกว่าเดิมนิดนึงแต่เกิดจากไอแปลงบนก็เป็นส่วนใหญ่ถูก<ช>ไหมเพราะแปลงล่างมันไม่ออก วะนะนี่นี่นะครับนี่สังเกตแล้วเพราะแปลงร่างพี่บอกว่ามันมีปัญหาอะไรตอนนั้นใบใบมันไปเห็นแล้วมันดกมากแล้วใบมันดกมากมันดกมากคือมันออกมายอะจัดพอลึกก็เลยโซมถูกไหมใช่ป่ะปีที่แล้วพี่ยังไม่ได้ใช้ถูกป่ะมันก็เลยโซมทีนี้พอพี่มาใช้ทั้งสองแปลงในปีนี้ไอปีไอไอตัวล่างก็กําลังฟื้น ก็ลเลยออกได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ไอแปลงบนนี่มาถ้าเต็มเหนียวเลยคร <c oughs> อบคุมเลยถ้าได้ผลผลิตใกล้เคียงกันถูกไหมอย่างนั้นพูดถูก<ถ>นี่ชัดเจนมากกับการที่หนึ่งต้นทุนลดแน่ๆบางคนอาจจะว่ารู้ว่าสองเอ้ยต้องจ่ายตังค์เพิ่มเว้ยเออแต่ถ้าปีนี้น้อยปีนี้ลงทุนน้อยกว่าเ <c oughs> ลิ <c oughs> ไม่ได้จ่ายเพิ่ม <c oughs> นะครับลงทุนน้อยกว่าเดิมแต่ผลผลิตแน่<า>ที่กล่าวไปแล้ว สาตันแน่ๆจากปีที่แล้วยี่สิบตันทีน่วิชาพี่ยาคือจริงๆแล้วผมเสียดายจริงๆอยากมาแบบโอ้โหอยากเห็นภาพไอ้ที่เราเราได้ดูกันนะผมเสียดายมากตั้งใจจะมาเลยแต่ไม่ทันอีกแหละเอนี่คือ,อวันนี้นะครับเกษตรกร,รกหลายคนพอเห็นคู่นี้คู่หูราสจกกาคู่นี้เฮ้ยบอกว่ามันแพงบอกว่ามันโอ้ยมันจะได้ผลจริงเหรอนะยยังไม่ต้องเชื่อเราสองคน นะถูกไหมพี่ลองใช้ดูนะพี่วิชาบอกลองใช้ดูแล้วไปดูที่ต้นไม้ถูกไหมพี่ว่ามันเป็นอย่างที่พี่วิชานะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะพี่ทั้งสองที่อายนิดนึงไม่เป็นไรนะแต่วันนี้นะครับนี่คือสวนของพี่วิชากับพี่ยาที่กล้าใช้ปีแรกครับกล้าลองใช้ปีแรกแล้วใช้แล้วครั้งแรกมันชัดเจนเลยเชื่อ เชื so ان, aware, no ่อแล้วก็ใช้มาตลอดใช้ต่อเนื่องจนทําให้เห็นอย่างที่เราได้ข้อมูลไปนะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเกษตรกรหลายคนยังไม่รู้หลายคนยังไม่กล้าหลายคนยังไม่เชื่อลองใช้ดูครับคู่หูมาจันคู่นี้นะเวอร์แพนกับเวอร์แพนไคลตซศาสตร์ใช้แล้วให้ต้นไม้เป็นคนบอกว่าของเราดีจริงหรือไม่ดีจริงนะครับสําหรับวันนี้นะเดี๋ยวผมก็ต้องลาที่ไปเอาทุเรียนกลับบ้านก่อน และเดี๋ยวส่วนหน้าเราจะไปที่ไหนอย่างไรติดตามกันตอนต่อไป,ป,ออไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ